สวัสดีครับคุณผู้ชม สินค้า Lazada เข้ามานะคุณผู้ชม เราต้องแกะดูก่อนนะครับ เราอย่าเพิ่งโอนเงินนะคุณผู้ชมนี่ครับ ผมจะค่อยแกะดูนะครับว่าถ้าสินค้าถูกตามปกเราก็จะส่งเงินให้โอนเงินให้นะ แต่เราก็คงจะทำให้เรียบร้อยนะครับ แกะให้เรียบร้อยเพราะว่า เดี๋ยวถ้าเราซ่อมถุงให้เขาจะได้ไม่ช้ำนะครับ ถุงจะได้ไม่ช้ำนี่แกะแบบนี้คุณผู้ชม แกะเพื่อให้มันซ่อมง่ายนะฮะเวลาเราส่งกลับเข้าไปนะคุณผู้ชมทำแบบนี้นะครับ เอามาดูสินค้าถูกตามใจเราไหมนะครับคุณผู้ชม บางครั้งก็เขาก็ส่งมาผิดเหมือนกันนะคุณผู้ชม ถ้าส่งมาผิดเราสามารถส่งคืนได้นะคุณผู้ชม ไอ้เจ้าตัวนี้นะเราค่อยๆแกะเข้าไป มันเป็นเครื่องมือช่างนะคุณผู้ชม แต่เขาก็แพ็คมาดีนะ ไม่เป็นไรเราก็แพ็คกลับเข้าไปได้เหมือนกัน เอาออกก่อนครับ ออกแบบนี้เลย ถ้าเราติดก็ติดเข้าไปเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมนี่นะ ค่อยๆดู แล้วก็ห่อเข้าไป สามารถห่อกลับเข้าไปเหมือนเดิม ถ้าไม่ถูกใจเรานะครับ ถูกใจเราครับถ้าถูกใจเราก็โอเคนะคุณผู้ชม ราคาก็เท่าไหร่นั่น197 บาทนะเราก็โอนได้เลยนะครับนี่เบอร์โอนของคน พนักงานมาส่งนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ ได้ของถูกใจนะครับ อันนี้มันสำหรับดูดลูกปืนนะคุณผู้ชมเลยนะ งานช่างนะคุณผู้ชม คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ